ที่เหลือทุกคนทำเลยค่ะ
ลายหัวนม
จะได้จับกัน
เพราะว่าถ้าเป็นป้าแก่ๆจะเจอปั๊มกระเพาะ
ลากมาทางด้านขวาของลำคอ
ใช้ขามือ
ไม่ต้องลากไปอีกฝั่งนะคะ มันจะลำบาก เอาเป็นว่ามือขวาลากมาทางด้านขวาของลำคอ
ก็ทำอีก ก็ใช้ส้นมือวาง
ด้านซ้ายลากมาทางด้านซ้ายของลำคอ
นิ้วกลาง
ตรงนี้จะคำที่แนะนำให้ใช้ตรงนี้เพราะว่ามันจะเป็นเส้นเลือดใหญ่แล้วคลำ
มืออีกมือจับไว้ ยก
ได้ง่าย
ให้ส้นมืออยู่ตรงกลางอกพอดี
นะคะ ถ้าเกิดคนไข้ไม่รู้สึกตัวในการที่จะคลำข้อมือ
โน้มตัวตั้งฉาก ศอกตึง
นะคะ มันค่อนข้างยาก
30
นะคะ แล้วเวลาเราเตรียมท่าคนไข้ให้นอนหงายหรือว่าที่จะช่วยปั๊มเนี่ย เราก็จะจัดท่าอย่างนี้อยู่แล้ว
ที่ให้ทำอย่างนี้
เราก็คือคลำตรงจาก
เพราะป้องกัน
ลูกกระเดือกนะคะ
นิ้วเราไปจิกคนไข้
ลงมาจะเห็นร่องนะคะคลำแล้วจะเจอร่อง
ถ้าเราไม่งะส้นมือขึ้นไม่งะฝ่ามือขึ้น
นะคะเส้นเลือดใหญ่จะผ่านทางด้านนี้คลำแล้ว
เวลาเรากดน้ำหนักมันจะลงตรงนี้ด้วย กระดูกตรงนี้
ค่อนข้างชัดเจนและง่ายสำหรับเรา
ถ้ากระดูกแข็งแรงมันจะหักแต่ตรงนี้
อยู่ที่ว่าถ้าเกิดตื่นเต้นอีก
มันยืดหยุ่นได้
บางคนคนไข้เนี่ย
ใช่กระดูกตรงกลางมันยืดหยุ่นได้แต่ข้างๆถ้าเรากดมันจะหัก
ชีพจรไม่เต้นหรอกแต่ทุกคนบางคนบอกว่าเต้น
นะแล้วที่ปอดเนี่ยจะหัก
ชีพจรเรานะทำให้ดีๆนะบางทีปลายมือเราอะ
กด ลึก 1 นิ้วครึ่งถึง2 นิ้ว
ชีพจรเรานะแบบตื่นเต้นมากอะแต่คนไข้อะชีพจรไม่เต้นหรอกแต่ว่าเต้นเต้นเต้น
ในรายผู้ใหญ่ ใส่เด็กไหมของเด็ก
เนี่ยบางทีต้องระวังด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นชีพจรของเราปลายนิ้วเนี่ยมันจะสัมผัสได้ด้วย
1 ส่วน 3 ของหน้าอก
นะคะ อ่ะ คนไข้
ทีนี้กด
ไม
ครั้ง่นี้วันนี้ก็จะดูตรงนี้
มีชีพจรก็ปั๊ม นะคะ ตอนนี้เป็น 30 ต่อ 2 เป่า 2 ครั้งนะคะ ในหลักแบบใหม่เนี่ยคือ ทำให้ได้ประมาณ 100 ครั้งใน 1 นาที มันก็จะเร็วกว่าเดิมนะคะ 100 ครั้งใน 1 นาที ก็คิดไปว่า 1 นาทีมี 60 วิ เร็วกว่าวินาทีอะนะคะ จะเหนื่อยหน่อย ถ้าอยู่คนเดียว ก่อนที่จะช่วย อันนี้คือเดี๋ยวแนะนำวิธีการทำก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกขั้นตอนทุกอย่างที่ว่าตั้งแต่ขอว7ขอความช่วยเหลือเลยนะคะ อันนี้คือพอปั๊มพอจับชีพจรแล้วไม่เจอ ก็ทำการปั๊มในการวางมือ นะคะ ตอนนี้ไม่ต้องมาวัดแล้ว ผู้ชายผู้หญิง ผู้หญิง 3 นิ้ว ผู้ชาย 2 นิ้ว ไม่ต้องแล้วนะคะ เอา nipple line หรือว่า ใช่ค่ะ นะคะ ตามราวนมนะคะนี่หัวนมนะคะ เห็นปุ๊บ วาง นี่ ปั๊มเลย ไม่ต้อง 2 นิ้ว ไม่ต้อง 3 นิ้วแล้วนะคะ เห็น nipple วางปุ๊บปั๊มเลย ปั๊ม 1 แล้วไม่ต้องมี 1 และ 2 และ 3 แล้ว เพราะว่า
แล้วเมื่อ
1 นาทีให้ได้100
ไหร่ถึงจะหยุดปั๊ม
ครั้งประมาณ100 ครั้ง ถ้าเรามัวแต่ไปนับ 1 และ
คนไข้มีชีพจรมีลมหายใจ
2 และ 3 ไม่ทันนะคะ
2
คือจำหลักไว้เลยว่าเร็วกว่าวินาทีอะทำยังไงก็ได้ให้เร็วกว่าวินาที
แม่บ้านมาก็คือ พร้อมช่วย ไม่ใช่มาถึงแล้วเราหยุดนะ
แล้วในการกดเนี่ยประมาณ
มาถึงแล้วก็พร้อมช่วยบอกแต่ว่าเฮ้ยน้องลบมาพี่มาช่วยแล้ว
1.5ถึง 2 นิ้วไม่ต้องกดไปบุ๋มมากนะคะ
เนี่ยหยุด อย่างที่สามก็คือเราเหนื่อย
และหลักในการ
กูไม่ไหวแล้ว
ช่วยนะคะ
ไม่ไหวแล้ว
ตั้งขานะคะวางขา
ปั๊มสักพักหนึ่งแล้วก็นอนคู่กับมันเลยคราวนี้
ถ่ายทอดแรงจากหัวไหล่
ไม่ไหวแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือ
นะคะให้ตั้งฉาก
ปั๊มได้ประมาณ 30 นาที
นะคะ แล้วส่งแรงไป
ไปที่บ้านรถยังมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้ว
นะคะ อย่าทำแบบนี้
ไงก็ไม่ถึงหรอก
นะคะ อย่าจิก อย่างเนี้ยเล็บยาวเนี่ยจิกคนไข้เจ็บ นะคะ อย่างงอผิด อย่าอย่างนี้ หรือว่าอย่าอย่างนี้ ตำแหน่งผิด นะคะ วางปุ๊บ nipple line ปุ๊บ วาง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ อย่างนี้ 30 เราต้องเปลี่ยนมาเป่า 2 30 เป่า 2 30 เป่า 2 จนนวด หรือว่าปั๊มหัวใจครบ 5 จบด้วยการเป่าปาก 2 ครั้ง ประเมิน ชีพจร ประเมินการหายใจ ถ้าคนไข้ชีพจรยังไม่มา ปั๊มต่อรอจนกว่าจะมีคนมาช่วยเหลือ นะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบช่วย 2 คนจะง่ายหน่อยตรงที่ว่า คนนี้ไปขอความช่วยเหลือแล้ว ไอ้ที่เราช่วยอยู่ปั๊มอ่ะ มันก็จะง่ายขึ้นไงเขาก็จะมาแล้ว เราจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ นะคะ เราจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แล้วอีกคนนึงก็คือพอเขาขอความช่วยเหลือเสร็จเขาก็จะมาทำการเป่าช่วยหายใจเราก็นวด นะคะ แต่ว่า ตอนที่เขาจะ